สีนั่นเนาะ ไปไหนล่ะ มานี่
ชน กลับไปบอกกับคนที่ออกมาพูด ท่านออกมาพูดท่านหวังอะไร ท่านออกมากล่าวหาออกมาขัดขวางออกมาตีลวนเพื่อหวังประโยชน์ส่วนตนหรือว่าหวังประโยชน์ให้กับใคร ทั้งๆ ทที่วันนี้ประชาชนรอคอยความหวังอยากจะให้เศรษฐกิจดีอยากจะให้ทุกสิ่งอย่างในประเทศนี้ที่โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดีเหมือนตอนท่านนายกทักษิณชินวัตรบริหารประเทศฉะนั้นคนที่ออกมาพูดต้องการอยากให้มีม็อบต้องการอยากให้ประเทศชาติเกิดความไม่สงบสุขอีกใช่หรือไม่ ผมย้ำครับนายกทักษิณท่านไม่เคยเห็นแก่ตัว และผมก็ไม่เคยได้อะไรจากท่านนายกทักษิณแต่ที่ผมยอมติดคุกผมยอมอยู่ข้างท่านนายกทักษิณเพราะว่า ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเขาได้ประโยชน์ ผมจึงยอม ถ้าเป็นนักสู้ผมขอฝากนักสู้อย่างพวกเราต้องยอมเจ็บเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ประโยชน์
วัตถุประสงค์จริงๆของผู้ที่ออกมาพูดเนี่ย ถามตัวเองฮะ พี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินต้องช่วยกันถามนะว่าออกมาพูดตอนนี้เพื่ออะไรนะทั้งทั้งที่คดีความต่างๆเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วทำไมต้องออกมาพูดตอนนี้ ดังนั้นแล้วเรื่องนี้ มีเป้าหมายแน่นอนครับ แต่เป้าหมายเพื่อประโยชน์ของคน ทั้งแผ่นดินหรือเพื่อประโยชน์ของใครกันแน่ฮะ ถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์นั่นหมายความว่าอะไรฮะหมายความว่า วันนี้ ในอนาคตข้างหน้า ประเทศนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ฝ่ายประชาธิปไตยจะเข้ามา ร่วมกันผลักดันแนวนโยบายต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนคนไทยด้วยความรู้ความสามารถความเข้าใจ เข้าใจถึงความทุกข์ยากของประชาชนฮะ นี่คือสิ่งที่ พี่น้องประชาชนคนไทยต้องการอย่างยิ่ง ที่สำคัญคือวันนี้เราต้องการความสงบครับการออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ น่ากลัวนะฮะน่ากลัวมากๆน่ากลัวในเชิงของว่า ฝ่ายที่คุมอำนาจอยู่คุมพลังทหารอยู่เนี่ย อาจจะยกมาเป็นข้ออ้าง ในการ เคลื่อนกำลังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ อ้างความแตกแยกเหมือนอย่างที่ผ่านมาครับกำลังจะปลุกกระแสความแตกแยกขึ้นมาอีกครั้งอย่างนั้นหรือ ทำไปเพื่ออะไรครับ พี่น้องครับเราได้ยินคุณทักษิณพูดชัดเจนนะครับว่า เขาจะกลับมาโดยไม่อาศัยพรรคการเมือง ไม่อาศัยใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากว่าคุณทักษิณจะกลับมาท่านพูดครับว่าท่านจะกลับมาด้วยหัวใจของท่านเองนะครับวันนี้ผมอยากเรียกร้องไปครับ เรียกร้องไปสื่อมวลชน เรียกร้องไปยัง พี่น้องเสื้อแดงทุกๆท่านครับว่า เราเป็นคนเสื้อแดงที่ถูกกล่าวหาว่าถูกสนทภายชักจูงได้ง่าย แต่ครั้งนี้ขอให้เราทุกคนใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับว่าการกลับการประกาศกลับบ้านของคุณทักษิณครั้งนี้เนี่ย จะไม่สร้างความแตกแยกเลยถ้าไม่มีใครมาจุดประเด็นขึ้นมานะครับดังนั้นการที่มีใครคนใดคนหนึ่งมาจุดประเด็นขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าเขามีเป้าหมายเขามีจุดประสงค์อย่างแน่นอนนะครับผมในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งวันนี้อยากเห็นประเทศชาติบ้านเมืองเรานั้นเดินหน้านะครับเราอยากเห็นการพัฒนาประเทศเราตกต่ำมาหลายปีแล้วถ้าหากได้พรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนได้รับความให้ความไว้วางใจจะสามารถที่จะพัฒนาประเทศชาติได้อย่างแน่นอนครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครับถ้าประชาชนเลือกมาแล้วเราต้องยอมรับในฉันทามติของประชาชนอันนี้คือสิ่งที่เราเชื่อมั่น สิ่งที่เราหวังมากที่สุดคือความสงบของแผ่นดินนะครับความสงบในหมู่ประชาชนวันนี้ควรจบสิ้นได้นะครับ ถ้าเรียกร้องแบบนี้ถ้ามีการใช้กำลังออกมาทำการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งโดยอ้างความแตกแยกนะฮะมีการปลุกระดมความแตกแยกขึ้นมาและอ้างความแตกแยกประเทศเรามันจะย่อยยับลงไปอีกครั้งนะครับผมจึงวิงวอนนะครับไปยังพี่น้องสื่อมวลชน พิจารณาข่าวสารนะครับอย่าไปตีประเด็นจนกลายเป็นปัญหาสุดท้ายแล้วไม่มีใครพังนะครับเราคนไทยทั้งประเทศพังกันด้วยเองครับ